ท่านผบ.พอจะพอจะสะท้อนตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็กลับเรียนยืนยันนะครับว่าในการวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ย ทางฝ่ายคณะวิเคราะห์ ยืนยันว่าภายในสามเดือนจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และภายในหกเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านนายกก็กรุณานะครับว่าไม่ให้เพื่อไม่ให้เกินจริงท่านกรุณาบอกเอาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้ก็แล้วกันเพราะยืนยันว่าทำได้ครับแต่ปัญหาว่าทำยังไงจะให้ยั่งยืนก็ได้การสร้างชุดความร่วมมือของประชาชน
ครับ อืม
หาแสวงหาความร่วมมือของประชาชนสร้างชุมชนที่เข้มแข็งครับ
ท่านบอกจริงๆเนี่ยนะยิ่งสั้นเนี่ยท่านยิ่งทำง่าย ท่านบอกว่าทำมาบ่อยแล้ว ไอ้ประเภทว่าให้ลุยเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วหายไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เสร็จแล้วก็พอเดือนที่สองก็
เออ
ก็ปล่อยไม่ยั่งยืนท่านบอกอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนี่ท่านเป็นคนบอกเองบอกว่า
ครับ อ๋อ อย่างน้อยๆต้องครึ่งปีละ
ถ้าครึ่งปีเนี่ย
เออ
หมายความว่าต้องต่อเนื่อง
นี่ดีไม่เป็นสิบสองเดือนนะครับ
แต่ว่าคำจริงๆผมไม่อยากก็บอกว่าตำรวจเหนื่อยนะครับผมผมอยากจะอยากจะมองว่าจริงๆผมเชื่อว่าตำรวจ
ครับ
ดีๆเยอะแยะทั่วประเทศเนี่ยจริงๆเห็นการทำงานอย่างนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกดีใจภูมิใจว่าเขาได้ได้ทำสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามาบอกกดดันว่าทำเดือนสองเดือนเนี่ยมันมันคนละเรื่องกัน
ครับ
แล้วก็ถ้าเราทำอันนี้ยั่งยืนจริงๆเนี่ยในระยะยาวเนี่ยตำรวจจะเหนื่อยน้อยลงนะครับ
ครับ
เพราะตำรวจจะมีผู้ช่วยมาอีกเยอะแยะเลยที่จะมาทำทำเรื่องนี้ด้วยกัน
ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้นำศาสนาในชุมชนเนี่ยได้สะท้อนมุมมองนะครับในฐานะที่อยู่ในชุมชนด้วยนะครับท่านโต๊ะอิหม่ามนะฮะ
ในส่วนของมัสยิดเองนะครับนับได้ว่าเป็นองค์กรศาสนา ที่มีบทบาทสำคัญนะครับท่านนายกเนื่องจากว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยในชุมชนนนจิตและนนน้อยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมุสลิมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นพุทธก็ดีคริสต์ก็ดีหรือซิกก็ดีฮินดูก็ดีนะครับแล้วก็ในบรรดา ชาวบ้านหมู่นี้นะครับจะมีประมาณห้าร้อยครอบครัวนะครับที่เป็นมุสลิมการสอนของหลักอิสลามเนี่ยเราเน้นเรื่องการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเพื่อที่จะรับผลการสอบสวนในวันโลกหน้า นะครับทุกๆวันศุกร์จะมีการขึ้นธรรมาสน์คนไหนที่ทำดีเนี่ยเมื่อสิ้นชีวิตไปเนี่ยเขาจะต้องรับผลการตอบแทนในการสอบสวนผลดีเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ถ้าคนไหนทำชั่วเขาจะต้องลงนรกเมื่อรัฐบาลมีนโยบายในการ ป้องกันยาเสพติดเนี่ยทุกๆวันศุกร์เราก็จะมีการสอดแทรกนะครับนโยบายเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดนะครับผลร้ายของยาเสพติดทำอย่างไรที่มันเป็นผลยังไงที่ทำให้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ใช้ศาสนามากล่อมเกลาจิตใจนะฮะ
ใช้หลักศาสนาหลักศาสนาเป็นเป็นตัวนำนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าบรมนะครับบ้านโรงเรียนมัสยิด
อืม
นะครับตรงข้ามกับบวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนคือหลักการเดียวกัน
ครับอ่า
ครับขอบคุณครับ
เรื่องปัญหายาเสพติดนี่ก็เราก็ให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าเรื่องของปัญหาอาชญากรรมอย่างที่ท่านนายกบอกไปว่าอาชญากรรมมันก็ไม่ได้มีแค่ยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการลักชิงวิ่งราวความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะครับท่านนายกจะใช้มาตรการแบบไหนอย่างไรในการลดปัญหาพวกนี้บ้างนะครับ
สิ่งที่เราทำในช่วงที่มาระดมระดมกันในเรื่องนี้ในพื้นที่เมืองนะครับ สิ่งแรกคือเอาสถิติมาดู นะครับว่าไอ้การฉกชิงวิ่งราวปล้นทรัพย์โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยซึ่งจะมีมากเนี่ย จะเกิดอยู่ที่ไหน นะครับแล้วก็เราก็จะได้สถิติที่ออกมาน่าสนใจว่า มันจะมีอยู่ กี่ร้อยจุดก็แล้วแต่ ที่จะเป็นที่ที่เกิดขึ้นชุกนะครับคือพูดง่ายๆจริงๆแล้วมันไม่ได้กระจายทั่วไปหรอกนะครับเพราะมันจะมีบางจุดซึ่งกลายเป็นจุดที่เป็นจุดล่อแหลมอยู่เป็นประจำ
ครับ
เรื่องหลักๆก็จะมีสองเรื่องก็คือเรื่องเรื่องคน กับเรื่องของเทคโนโลยี นะครับเรื่องคนก็คือความหมายก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะมีสายตรวจนะครับหรือบุคคลที่คอยสอดส่องดูแลนะครับในบริเวณเหล่านั้นได้นะครับเราก็จะสามารถลดปัญหาได้ทีนี้แน่นอนถ้าจะพึ่งเฉพาะตำรวจฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับก็กำลังพลก็มีอยู่เท่าที่มีนะครับจริงอยู่อาจจะปรับการบริหารอาจจะโยกย้ายบางจุดซึ่งมีปัญหาน้อยมาได้บ้างนะครับแต่คงไม่พอเพราะฉะนั้นหลักคิดก็คือการระดมเอาอาสาสมัครระดมเอาบุคลากรจากส่วนอื่นๆเขาก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วเราก็จะพยายามที่จะใช้บุคคลเหล่านี้และบูรณาการกันเข้ามานะครับนั่นด้านที่หนึ่งด้านที่สองก็เป็นเรื่องของ
ครับ
เทคโนโลยีนะครับจริงๆสำคัญที่สุดก็คือไฟฟ้านะไฟส่องสว่างกับเรื่องของกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะครับไฟฟ้านั่นก็เป็นนโยบายที่ทำมาตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าพิรักษ์ต่อเนื่องมาถึงท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับก็ต้องก็ต้องทำไป ส่วน ซี ซี ที วี เนี่ยประเด็นก็คือว่าจริงๆเนี่ยมันมีอยู่เยอะ แต่มันไม่ใช่ของทางการทั้งหมดใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเกิดเรื่องแล้วก็ไปไล่ขอไล่ขอกันครั้งนี้ก็คือแนวทางก็คือเราก็จะให้ไปมีการประสานงานภาคเอกชนก็จะร่วมมือดีว่าเป็นไปได้ไหมว่าแทนที่จะรอเกิดเรื่องเนี่ยสามารถมาเชื่อมโยงระบบเข้าหากันนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องลงทุนด้วยตัวเองทั้งหมดแต่ว่าอาศัยเครือข่ายของเอกชนที่เขามีอยู่แล้ว มันก็จะทำให้เรามีความสามารถในการป้องกันมากขึ้น
เออ
เดิม ผมได้ตั้งเป้าไว้ว่า สี่ ปีของวาระผมเนี่ยจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ตัว
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้เพิ่มเป็น สองหมื่น ตัว ตอนนี้
อืม
ในที่สุดแล้วคงจะเพิ่ม สามหมื่น ตัวภายใน สี่ ปีนะครับที่สำคัญครับ กล้องวงจรปิดรุ่นเดิมนี่เป็นเป็นสำหรับการจราจร ดังนั้นในภาพจะไม่ชัด แล้วก็มีคนบ่นว่ากล้องกทมใช้ไม่ได้เพราะภาพไม่ชัดแต่มันคนละวัตถุประสงค์กันครับ
ครับ เออ พอเวลาอยู่ในที่มืดนี่มองไม่เห็นเลย แผนก็ไม่ได้ด้วย
ไม่แต่ตอนรุ่นใหม่
เออ รุ่นใหม่นี่เป็นไงฮะ
สำหรับเรื่องความปลอดภัยครับโดยเฉพาะแน่นอนครับ
อ๋อ
ในเมื่อมีกล้องกล้องมันดีแล้วเนี่ยก็ทำอย่างอื่นได้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับซึ่งกล้องนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะช่วยป้องปรามคนร้ายไม่ให้กล้าลงมือแล้วก็จะถ้าหากว่ามีคดีเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การติดตามความคืบหน้าคดีนั้นรวดเร็วขึ้นนะครับท่านนายกก็บอกว่าเอาล่ะทำทั้งยาเสพติดทั้งทำทั้งปัญหาอาชญากรรมต่างๆด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกเดือนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ชุมชนนวลจิตที่ท่านบอกจะเป็นชุมชนสีขาวเนี่ย ให้เส้นตายไว้ไหมฮะว่าเดี๋ยวจะมาดูอีกทีเมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
หกเดือนเนี่ยต้องถือว่าประเมินกันทั้งหมดอยู่แล้ว
ทั้งหมดอยู่แล้วภาพรวม
นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมก็อาศัยว่ามีบุคคลที่อยู่ในชุมชนคุ้นเคยกับผมอยู่จากตั้งแต่ที่เคยเป็นผู้แทนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมรับรองได้นะครับว่าถ้าไม่ถ้าไม่เอาจริงอ่ะเดี๋ยวก็มาแล้วครับ
ครับ เช็คได้เลย เออ
เอส เอ็ม เอส ก็เข้ามาแล้วไหนว่าไหนว่าปราบแล้วไงซอยนั้นซอยนี้บอกจุดเรียบร้อยครับยังมีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ผมก็จะมีตัวนี้คอยช่วยผมด้วยครับ
<laughs> ครับ ครับ อ๋อ เอส เอ็ม เอส แจ้งเหตุนะฮะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับประเด็นที่ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีแนวทางที่ท่านได้เคยให้นโยบายในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยง คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดก็ดีหรืออาชญากรรมเนี่ยนะครับจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มจากนะครับทั้งในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนเช่นวันนี้เราเห็นปัญหาเด็กติดเกมนะครับปัญหาอบายมุขนะครับปัญหาร้านขายเครื่องดื่มขายสุรานะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ได้มีการสำรวจนะทั้งในระดับของกรุงเทพมหานครก็ดีหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะช่วยกันผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ดีนะเช่นที่ผ่านมาหรือต่อเนื่องเนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็จะมีการเพิ่มพื้นที่ลานกีฬาเพิ่มพื้นที่สวนหย่อมสวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับส่งเสริมกิจกรรมต่างๆเป็นทางเลือกนะครับแทนที่จะไปมั่วสุมตามร้านเกมไปเที่ยวเตร่พอเวลาติดเกมติดอบายมุขเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องนะครับไม่มีเงินก็ไปวิ่งฉกชิงวิ่งราวเล็กๆน้อยๆอีกหน่อยก็เป็นอาชญากรรมขนาดใหญ่นะไม่มีเงินก็ไปเจอ ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ชุมชนก็ดีนะครับหรือว่าแม้แต่โรงเรียนนะครับแม้แต่เครือข่ายต่างๆนี่ก็จะได้ช่วยกันนะครับในการที่จะเพิ่มพื้นที่ดีๆแล้วก็ลดพื้นที่เสี่ยงต่างๆลงไปนะครับ
ผมเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตรวิทยานะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะในส่วนของโรงเรียนนะคะก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะดูแลเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศนะคะเราก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งนักเรียนโรงเรียนวิจิตรวิทยาอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของเรียนนะคะเห็นนโยบายของทางรัฐบาลคือนโยบายยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกันนะคะทางกรุงเทพมหานครเองก็ได้วางมาตรการที่เข้มแข็งลงมาให้โรงเรียนดำเนินการนะคะและโรงเรียนก็รู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าทางสำนักงานเขตวัฒนาเองก็มีนโยบายต่างๆและให้การสนับสนุนที่จะให้โรงเรียนดูแลนักเรียนได้อย่างเต็มที่นะคะ จากยุทธศาสตร์นี้ทางโรงเรียนก็ได้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษานะคะซึ่งวันนี้ก็มาร่วมด้วยนะคะคือคุณสมรมหมัดกุล คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองในการที่จะวางมาตรการนะคะเราประชุมปรึกษาหารือกันน้อมนำเอาแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาเยาวชน โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันสิ่งเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยดูแลเป็นอย่างมากค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับคุณสายทองตรีสัตยกุลตรงนี้อยากจะให้ท่านผู้นำท้องถิ่นนะฮะอย่างท่านสกประสิทธิ์รักษลาเขตวัฒนาเนี่ยได้มีโอกาสพูดตรงนี้หน่อยนะครับ
ก็คงขออนุญาต กลับเรียนนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วการเป็นนักการเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนกลาง ที่จะนำนโยบายจากส่วนรัฐบาลก็ดีส่วนกรุงเทพมหานครก็ดีเพื่อนำมาสู่ชุมชนนะครับและในฐานะที่เป็นคนกลางก็จะนำปัญหาของชุมชนนำเสนอให้กับส่วนของกรุงเทพมหานคร หรือส่วนของรัฐบาลเพื่อดำเนินการแก้ไขนะครับ ส่วนหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นมุสลิมนะครับ การดำเนินการแก้ไขแล้วก็ป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนั้นผมก็ใช้หลักการของศาสนาเหมือนกับท่านอิหมัมสมหวังนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ
วิธีการที่บังคับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นถ้าเกิดทราบว่าบ้านใดหลังใดเกี่ยวข้องยาเสพติดผมก็ใช้วิธีการบังคับโดยฟ้องศาลเพื่อให้ศาลบังคับบอกเลิกสัญญาเช่าแล้วก็ได้ผลมาหลายชุมชนแล้วนะครับสามารถดำเนินการนำผู้ค้ายาเสพติดออกจากชุมชนนี้ได้
อืม ครับคือ ครับคือถ้ารู้ก็อย่าไปส่งเสริมแล้วก็ต้องกดดันเขาด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับท่านสกนะครับเอาละครับในช่วงท้ายของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์วันนี้นะครับที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดอบายมุขต่างๆนะครับอยากให้ท่านนายกได้ยืนยันอย่างชัดเจนและมั่นใจให้กับ
ครับ
พี่น้องคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งชุมชนชาวนนจิตแห่งนี้ด้วยนะครับว่านโยบายของรัฐบาลตรงนี้เนี่ย ทำอย่างต่อเนื่องและจริงจังแบบไหนยังไงครับ ครับ
ผมอยากจะสรุปสุดท้ายเนี่ยนะครับว่าผมไปพูดทุกเวทีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดเสมอก็คือว่าบ้านเมืองเราเนี่ยจะเข้มแข็งได้เนี่ย
ครับ
คนของเราต้องเข้มแข็ง นะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่คนของเราจะเข้มแข็งถ้าหากว่ามีแต่เรื่องของยาเสพติดอบายมุขนะครับอยู่ภายใต้ความกลัวในเรื่องอาชญากรรม ไม่มีโอกาสในการที่จะได้รับการฝึกอบรมมีค่านิยมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศ นะครับแต่สิ่งที่เราฟังจากทุกภาคส่วนเนี่ยเราจะเห็นตรงกันว่างานแบบนี้เนี่ยมันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำได้โดยลำพัง นะครับมันอยู่ที่ความร่วมมือกันมันอยู่การอยู่ที่การสร้างสภาวะแวดล้อมและค่านิยม มันจึงจะเป็นคำตอบในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมไม่อยากให้เรากดดันไปเฉพาะที่ตำรวจ เราต้องบอกว่าจริงๆโรงเรียนด้วยสถาบันศาสนาด้วยนักการเมืองด้วย
ครับ
ทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องมาช่วยกันจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าทำไม่สำเร็จ
อืม
นะครับเราอย่าไปชี้แต่ว่าเป็นความผิดของตำรวจ เราต้องบอกว่าทั้งสังคมเนี่ยเรายังไม่จริงจังเพียงพอนะครับแต่แน่นอนครับความรับผิดชอบเบื้องต้นอยู่ที่ฝ่ายนโยบายฝ่ายการเมืองนะครับสิ่งใดที่ท่านทั้งหลายที่อยู่ภาคส่วนไหนก็ตามอยากจะทำเพื่อสนับสนุนเรื่องนี้พบว่ามีปัญหามีอุปสรรคต้องแจ้งเรามานะครับเราก็จะเข้าไปแก้ไขและผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะเริ่มต้นวางรากฐานตรงนี้ได้เนี่ยนะครับนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานของเราและสำหรับประเทศของเราในอนาคตครับ
วันนี้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมากนะครับขอเสียงปรบมือนะครับนี่เป็นเสียงปรบมือของชาวชุมชนนวลจิตนะครับในเขตวัฒนาแห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของสน.คลองตันด้วยนะครับก็คาดหวังนะครับว่า ชุมชนแห่งนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลสำคัญเป็นต้นแบบสำคัญละนะครับในอนาคตข้างหน้าสำหรับชุมชนอื่นๆทั่วประเทศที่จะได้เห็นนะครับทุกฝ่ายมานั่งล้อมวงแล้วก็พูดคุยกันนะครับระดับรัฐบาลระดับนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปฏิบัติการอย่างตำรวจนั่งอยู่นะครับรวมไปถึงผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆทุกชุมชนล้อมวงกันแบบนี้แล้ววันหนึ่งไม่แน่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะไปนั่งอยู่ด้วยในชุมชนแห่งนั้นด้วยนะครับใช่ไหมครับท่าน ยืนยันนะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายกอภิสิทธิ์มากนะครับขอบคุณครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยลวดหมาย
ประโยคนี้แปลว่าคนไทยต้องรักกัน
จำได้แล้วครับพ่อ รักสมัคร
ถ้าจำคำว่ารักสามัคคีได้ก็ร้องเพลงชาติต่อไปได้ชาติก็เช่นกันถ้ารักสามัคคีชาติก็จะดำรงอยู่ได้อย่างสงบสุข
คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราช
ร่มเย็น